เฮ้ย โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ CDuY Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม GTA 5 นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อยู่กับคุณไมเคิลก็วันนี้ จะมาบอกวิธีการระบายเกี่ยวกับเกม GTA นะฮะ อย่างแรกเลยคุณระบายอย่างนี้เลยฮะ สำหรับคนดูก็อาจจะดูเฉยๆนะฮะ แต่ถ้าลองมาเล่นดูมันรู้สึกสะใจมากเลย ใช้ได้เลย What the fuck What the fuck วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไม่มีสาระอะไรด้วยวันนี้ ก็จะมาเกียนเล่นนะฮะ เอ้ย เอลเยเอลเย โอ๊ย ข้าวไม่หมด เฮ้ยกลับรถเองเจ๊ กระโดดเข้า เห็นไหมวะ ช่างแม่งตายคือตายครับ พระเจ้าพระเจ้า เห็นฮะหนีตำรวจดีกว่า เอ้ย โอเครอดละ โอเคตอนนี้ออกไปข้างนอกนะ ไม่งั้นโดนตำรวจยิงตายหาแน่ไมเคิลนะ อุ้ย โอ้เกมนี้ทำมาแบบสมจริงมากนะฮะ โอ้ ตาย เลย โอ้ โอเคนะฮะ เมื่อกี้ก็ได้สิ้นชีพไปแล้ว โอ้ตังค์เหลือ 2,900 ส่วนมากเวย โอ้รถสวยรถสวย โอ้ย
Oh, shit!
พี่ครับยืมรถหน่อย นั่งด้วย
I'm gonna be using your car.
โอเค เราจะมาเกียนที่เมืองกันต่อนะฮะ
America finally joined in on the fun. The LS Benders. Season tickets only $50.
สวัสดีครับ ปี๊ด
Just in case I wasn't having enough fun already.
A house collapses in Vinewood Hills.
ไป
Vigilantes getting tough on illegal immigration.
New movies Meltdown and spy thriller Deep Inside
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บัง โอเค
are all going green screen.
นี่ไงเอาไม่โดนเลย ไม่โดนสักคนนะ เอาโดนแทน
What kind of person waits in line for a phone?
ที่ตำรวจมา
We'll find out.
A Vinewood Hills stilt home designed by famous
อ๋อ
Tuton collapsed yesterday.
โอเคโอ้ย
Seismologists did not notice any unusual activity, and the house passed inspection just last year. Melinda Manchester
โอ้โหนี่อุ้ยตาย
This homeowner is obviously distraught.
อุ้ยตายตาย ตายบวก
Leave me alone! I don't want to talk to biased American media.
We'll stay on this story. A group of vigilantes calling themselves the Civil Border Patrol are attempting to combat illegal immigration in San Andreas' Alma Sea region.
เซลฟี่อ่ะอุ้ยติด ลงข้างล่างด้วยกันไหม
Recently, commentators have both attempted to make the group.
โอ้โห
Excuse me.
มีใครเห็นมั้ยไม่มีหรอกมั้ง แอบไปหมดก่อนนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ซัดหน้าหมวดแม่งเลย
Fucking way! You think you fucking scared me?
เดี๋ยวโอเคใช้ปืนนี้ดีกว่าดูกว่า หยุดครับ ยกมือขึ้น ยิงแม่งดีกว่า ใจ เดี๋ยวครับ เฮ้ย เอ้ย นี่ไง ถึงหมดแป๊บนึง
Please don't! Oh God!
โอเคไม่ฆ่าก็ได้ เดี๋ยวไปเรียกปืนตำรวจมา
Jesus H. Christ!
โอ้ย
Oh yeah, let's do this thing!
แม่ง เลย เฮ้ย มาแล้ว
Come on, motherfucker, shoot me back!
โอเค นี่เลย เฮ้ย โอเค จะตายแล้วเนี่ย มา ยังไม่มาเว้ย ดูหน้าเนี่ยโอ้โหหน้านี่แบบเตอมากนะฮะไม่เป็นไร แค่ไหนก็หล่อ โอ้ no no โอ้โหตัวเลย มา โอเคเคลียร์ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานกระสุนเหลือเฟือ โอเคทางเคลียร์ละ เฮ้ย เฮ้ย โอเค มาดิ โธ่ไม่ใจเลย ไปหา เฮ้ย โอ้ไอสัตว์ โอ้โห สัตว์เอ้ย โอเคนะฮะทุกท่านก็วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนก็วันนี้เอากินเกลียนนะฮะคลิปหน้าจะลงแบบมีสาระแน่นอนจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามนะฮะ ก็อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ ต่อยมากเลย กระทืบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะแล้วก็ dislike นี่ขอแบบมีเหตุผลได้เด้อ <laughs> โอเคนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิม แล้วก็ฝากเพจด้วยนะเดี๋ยวผมแปะเพจไว้ด้านล่างลิงก์เฮ้ยทำอะไรกันอะ สวัสดีครับ ไอ้ขาว ไอ้ดำนี่โคตรแมนเลย โอเคก็ฝากเพจด้วยนะก็ และ ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายฝากกัน ยินเนี่ย โอเคบ๊ายบาย